สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ดวงความรักของชาวธาตุดินเนาะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ ดวงความรักของชาวธาตุดินนะ มนต้องบอกก่อนว่า คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ตรงกับตัวคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะในส่วนของพลังงานนะคะของชาวธาตุดิน ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ อยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆนะ ไพ่ขึ้น Six of Swords นะคะ เด็กถือเหรียญแล้วก็เด็กถือดาบ The Fool นะคะขึ้นมานะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันมีความรู้สึกว่าชาวธาตุดินในช่วงเวลานี้เนาะ อยู่ในจุดที่คุณอยากจะเคลียร์กับปัญหาแล้วก็ move on ไปข้างหน้าในแบบที่ตั้งใจนะคะ อืม มนมองว่าชาวธาตุดินหลายๆคนในที่นี้เนาะ คุณอยู่ในเวของการที่มีสิ่งต่างๆนะคะ เข้ามาเนาะ ในเรื่องของปัญหาสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วมนรู้สึกว่าเหมือนกับในจุดนี้นะ ชาวธาตุดินเองอะอยากที่จะ move ไปข้างหน้าแหละ อยากที่จะแบบขับเคลื่อนไปกับความหวังอะไรใหม่ๆข้างหน้าแล้วอะนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ ทีนี้ถามว่าพลังงานเป็นอย่างไรอีก พลังงานในช่วงเวลานี้ มนมองว่าอยู่ในเวของการที่ อ่า ชาวธาตุดินอะ คุณจะอยากมีชีวิตที่แบบสามารถใช้ได้อย่างอิสระมีความสุข อืม มีอิสระในการใช้ชีวิต มีอิสระในการตัดสินใจ หรือว่าในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากให้ตัวเองมีเวในการเลือกได้แบบนั้นน่ะ เออ พลังงานมันเหมือนกับคนที่ มันมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้เป็นในแบบที่เราคาดหวังหรือเราตั้งใจ อืม แต่ว่าตัวคุณน่ะพยายามอยากจะ move จากปัญหาอะไรต่างๆแล้วอะนะคะ อยู่ในจุดให้เป็นจุดของการเริ่มต้นเรื่องราว เริ่มต้น เอ่อ พลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรเนาะในช่วงเวลาถัดจากนี้นะ มีความรู้สึกว่าในช่วงนี้ชาวธาตุดินอาจจะได้เรียนรู้กับสถานการณ์หรือว่าอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะมีเรื่องราวหรือสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้างนะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุดินหน่อยนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะคะไพ่ขึ้น Judgment นะ Two of Cups นะคะ The Chariot อืม มี King of Swords นะหมายว่าคุณเริ่มชัดกับตัวเองในหลาย ๆ มิติในหลาย ๆ แง่มุมเลยนะคะ ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายจัดการกับปัญหาการ planning การวางแผนวางแผนชีวิตนะคะ ในแง่มุมที่เราเองรู้สึกว่า เออ เราควรจะต้อง planning แหละ ถ้าเราไม่ plan มันก็จะแบบเป็นอะไรที่ยากอยู่แบบนี้นะคะเหมือนว่าประมาณนี้เลยอะทีนี้เดี๋ยวเราขอไปดูกันหน่อยว่า ในส่วนของพลังงานนะคะที่เกิดขึ้นนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์เนี่ยมนมีความรู้สึกว่าในเวลานี้เนาะคุณน่าจะมีโอกาสนะคะทางความรักเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ มีโอกาสทางความรักเข้ามาเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินด้วยอะ่ะ เออ ในเวลานี้ทำให้เรารู้สึกว่าคุณจะได้เจอได้เจอกับโอกาสหรือว่าหนทางที่รู้สึกว่าคลิกรู้สึกว่าใช่นะคะ topic ของเราในวันนี้นะก็คนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณนะคะ จริงๆมันว่าค่อนข้างสอดคล้องนะคือมีโอกาสทางความรักเข้ามานะคะ เข้ามาทักเข้ามาทายเอ่อชาวธาตุดินนะแล้วเราก็รู้สึกว่านอกจากพลังงานโอกาสใหม่แล้วก็ยังมีโอกาสเก่าๆได้ด้วยพลังงานขึ้น Judgment นะคะ บางคนอาจจะไปเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับในรูปแบบของการได้รีโปรเจกต์อะไรเก่าๆขึ้นมาทำก็ได้ หรือว่าเกี่ยวเนื่องกับพลังงานสิ่งเก่าๆที่เราเคยทำหรือว่าโปรเจกต์เดิมๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะมนว่ามีพลังงานของคนเก่ามาด้วย แล้วก็ในเวลานี้คุณเหมือนกับค่อนข้างเข้าใจอะไรมากขึ้นอะเออ เหตุและผลสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ความเป็นไปนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ ก็มนมีความรู้สึกว่าในตอนนี้อย่างน้อยๆเนี่ย ตัวชาวธาตุดินเองคุณก็มีเป้าหมายของตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าอยากมีชีวิตยังไง อยากเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็มีแนวทางที่จะจัดการกับเรื่องราวต่างๆยังไงบ้าง เออ ประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า อ่า ใครเนาะที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักในตัวคุณนะคะ ชาวธาตุดิน ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ใครที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักในตัวคุณนะ มนขอดูพลังงานของคนคนนั้นหน่อยนะคะ ไพ่ขึ้นสามดาบนะคะ มีพลังงานสี่ดาบนะคะ Seven of Wands แล้วก็มีพลังงาน The High Priestess นะคะ ขึ้นมาเนาะ พลังงานของคนคนนี้นะ มนว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ อยู่ในเวของการที่ เหมือนมี มีความลังเลใจอะไรบางอย่างเนาะ ในจุดในสถานการณ์ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนความรู้สึกของเขายังไม่ได้แบบเสถียรในเรื่องราวของ ความคิดการตัดสินใจอะไรมากนักอะค่ะ เออ ทำไมล่ะ มีความรู้สึกว่าเขามีเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อยู่ในตอนนี้นะคะ เป้าหมายที่รู้สึกว่า เออ จะต้องพยายามทำให้ได้ จะต้องพยายามทำให้สำเร็จนะคะ อืม แล้วมันก็มีความรู้สึกว่าเขากำลังแบบท้าทายตัวเอง challenge ตัวเองอยู่มากๆเลยในช่วงเวลานี้นะ มันมีความรู้สึกว่าเนี่ยมีสามดาบขึ้นมา สี่ดาบขึ้นมานะคะ พลังงานเหมือนกับคนที่เขาผ่านในเรื่องราวของประสบการณ์ ความผิดหวัง ความเสียใจ หรือว่าความรู้สึกว่าสถานการณ์ความเศร้าในอดีตนะคะ รู้สึกว่ามี ประสบการณ์ที่แบบว่าอาจจะ ไม่ค่อย เอ่อ แฮปปี้นักในเรื่องราวของความรักนะ คือมีเรื่องราวอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของความผิดหวังที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนคนนี้เนาะ ถามว่าทิศทางแนวโน้มสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ รู้สึกว่าพอมันมีในลักษณะของความผิดหวังความเสียใจอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ มันก็มีพลังงานของการที่ ได้มีการ healing การฟื้นฟูความรู้สึกนะคะ พลังงานขึ้นมาสี่ดาบมันเหมือนคนที่เบรกหรือว่าชะลอเกี่ยวกับในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์ไปอ่ะ เออ มีการเบรก มีการชะลอ เป็น feeling ของการที่ได้พักกายพักใจประมาณนี้นะ เป็น feeling ของการที่ได้พักกายพักใจไปอะนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันน่าจะเป็นช่วงของการฟื้นฟูสภาพจิตใจเนาะ ให้กลับมาอยู่ใน โหมดที่โอเคมากขึ้น กลับมาอยู่ในโหมดที่ตัวเขารู้สึกว่าแข็งแรงมากขึ้นในเรื่องของจิตใจนะ เพราะว่าพลังงานขึ้นตอนนี้มันมีความแบบ เออ ไม่ได้เสถียรในความรู้สึกมาก หรือว่าในช่วงเวลานี้ถ้าเขาจะตัดสินใจหรือทำอะไรนะคะ มนว่าคนคนนี้เขาจะ ตัดสินใจทำสิ่งต่างๆตามสัญชาตญาณหรือว่า ตามความรู้สึก เออ ของตัวเขาเอง เป็นหลักนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ ก็เบื้องต้นนะ ต้องบอกว่ามีความรู้สึกว่า เออ คนคนนี้เขาก็ค่อนข้างมี เรื่องราวหรือว่ามีสถานการณ์อะไรบางอย่างนะ ที่ทำให้รู้สึกว่า คิด คิด คิดแบบ คิดลังเลใจประมาณนี้นะคะอะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูซิว่าคนคนนี้ล่ะทำไมเนาะเขาถึงจะเข้ามาคลั่งรักในตัวคุณนะคะ เรามาดูซิพอเขาผ่านสถานการณ์อะไรแบบนั้นมาแล้วเนี่ยทำไมในช่วงเวลานี้นะคะ ถึงเข้ามาคลั่งรักในตัวคุณนะ มาดูกัน พลังงานนะคะ ความรู้สึกที่เขามีนะ ต่อชาวธาตุดินเนี่ย ยังไงคะ ราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ ไพ่ขึ้น The Hermit ห้าถ้วย The Wheel Fortune นะคะ มีไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมา มีความรู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนที่เหมือนแบบ เออ ยังไงสิ <laughs> เป็นพลังงานของคนที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็น จะมีฟีลลิ่งของการที่แบบรู้สึกว่าอยากเรียนรู้ อยากให้คุณเปิดใจให้กับเขาอะค่ะ เออ เป็นลักษณะของ Open Heart นะคะ ขึ้นมา อยากได้โอกาสตรงนี้ อยากที่จะเรียนรู้กับตัวคุณนะคะ ถามหน่อยว่าทำไมคนคนนี้เขาถึงอยากที่จะเรียนรู้เนาะ เรียนรู้กับ เอ่อ ชาวธาตุดินเนี่ย ทำไมคะ มันมีสถานการณ์อะไรหรือความรู้สึกยังไงเนาะ มนรู้สึกว่าไพ่ขึ้นมาเป็นในเรื่องของพลังงานความ มีความรู้สึกเสียดาย เสียดายอะไร เสียดายโอกาสหรือสถานการณ์ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสียดายโอกาส เสียดายสถานการณ์ที่ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เนาะ ตัวคุณตัวเขาอาจจะเคยรู้จักกัน แล้วมันอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าพลาดโอกาสอะไรกันไปไหมคะ คือมันเป็นลักษณะของคนที่รู้สึกว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำได้ไม่ดีพอ มีเรื่องที่ยังติดค้างอยู่ในใจ ทำได้ไม่แบบ ไม่ ไม่อยาก ไม่ได้อย่างที่อยากจะเป็นขนาดนั้นนะ เออ ทำได้ไม่ ตัดสินใจได้ผิดพลาดไปอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้นะคะ รู้สึกว่ามันมีพลังงานของการที่ ตัวคุณจะเป็นเวของการที่แบบเขามองมาเนี่ย หรือความรู้สึกเนี่ย เขารู้สึกว่าคุณในช่วงเวลานี้นะ ค่อนข้างโฟกัสกับ กับตัวเองมากๆเลยอะค่ะ <laughs> ค่อนข้างที่จะมีแนวทางในการโฟกัสกับตัวเองค่อนข้างเยอะ มีทิศทางหรือโอกาสแนวทางที่แบบคุณ คุณรักตัวเองมากๆเลยเหมือนกันน่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ คือมีความรู้สึกว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องราวที่ ที่ดีนะ ที่คุณรู้จักในการที่โอบอุ้มตัวเอง รักตัวเองนะคะ คือมันมีความรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องผิด ตัวเขาเองก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องผิดนะ ตัวคุณให้ความสนใจโฟกัสกับงานอดิเรกสิ่งที่คุณสนใจ แล้วก็ในเวลาเนี้ยเขา รู้สึกว่าเออชีวิตคุณก็มีทิศทางมีแนวโน้มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสที่ทำให้เขารู้สึกว่าเออเขาอยากที่จะเข้ามา อยากที่จะมีโอกาสอะไรตรงนั้นน่ะอีกสักครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ อยากที่จะมีโอกาสดีๆ หรือเป็น timing เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเออมันก็เหมาะสมแล้วในช่วงเวลานี้ที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันสิว่าพลังงานที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงอีกนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะ ระหว่างในส่วนของตัวคนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักชาวธาตุดินนะ แล้วก็สำหรับชาวธาตุดินเองเนี่ย ทิศทางเนาะ มันจะขอดูหน่อยว่าคนคนนี้นะคะ เขาแพลนเป้าหมายไว้ยังไง แล้วก็เขาจะมีการ take action อะไรนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคนคนนี้เขา planning ยังไง และจะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ มันจะขอใช้เป็นสำหรับนี้นะคะ มาดูซิเป้าหมายของคนที่จะเข้ามาคลั่งรักในตัวชาวธาตุดินนะ planning ยังไงอะ อู้ไพ่ขึ้นพลังงาน The Tower ห้าเหรียญ The Moon นะคะ มีพลังงาน Queen of Wands นะคะ มันว่าเขาแพลนในเรื่องราวของการที่จะเข้ามาแล้วเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณ เป็นอะไรที่ทำให้คุณว้าวนะคะ สมมติว่าถ้าคุณกับเขาเคยดีลกันมาก่อนหน้านี้แล้ว เขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่แบบคุณ คุณรู้สึกว่าว้าวมากๆเหมือนกัน อืม ประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานรูปแบบโอกาสที่ตัวคุณน่าจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย ก็อยู่ในเวของการที่คนคนนี้เขา planning ในเรื่องราวของความมั่นคงในความสัมพันธ์ด้วยอะนะคะ คือมันมีทิศทางมีแนวทางที่เรารู้สึกว่า โอเคจะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึก ความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนเออขาดหายอะไรไป ความรู้สึกที่แบบมีบางสิ่งบางอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะนะคะ หรือว่าเติมเต็มความรู้สึกในส่วนนั้นที่คุณรู้สึกว่าเอออยากได้รับการเติมเต็มจริงๆ เขาก็จะมาเติมในส่วนที่คุณรู้สึกว่ามันขาดหายไปประมาณนี้เนาะ อืม ทีนี้เรามาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ สำหรับว่า planning เนาะ ในการที่คนคนนี้เขาจะเข้ามาแล้วเนี่ย พอมีการ take action แล้วเนี่ย มดว่าบางคนเนี่ยเขาเลือกทำตามสัญชาตญาณ เลือกทำตามความรู้สึกของตัวเองด้วย สำหรับคนคนนี้ที่จะเข้ามา คือเขาจะไม่ได้เข้ามาตาม step step ที่แบบว่าเออแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ คุณก็จะต้องแบบรู้สึกแบบปุบปับเหมือนกัน หรือมีความรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับสิ่งที่เขาทำนะคะ มันมีความรู้สึกว่ามันมันมีอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์อะ มีอะไรให้คุณรู้สึกว่าเออไม่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่า มาใน way นี้เลยเหรอ หรือแบบว่าเป็นอะไรแบบนี้เลยเหรอ คือมนว่าเขาคาดหวังการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับเป้าหมายที่เขา plan นะ แล้วก็ มนว่าส่วนใหญ่เขาจะ take action เป็น feeling ตามความรู้สึก เป็นตามสิ่งที่เขาอยากจะทำ หรือว่าอยากจะ take action ให้คุณจริงๆเท่านั้นน่ะ เออ ประมาณนี้ คนคนนี้เขาไม่ได้ฝืนใจในการที่จะทำอะไรนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขา take action มาแล้วมันก็รู้สึกว่า เออ เขาก็ตัดสินใจมาในรูปแบบใน way ของเขาแล้วว่า เขาอยากที่จะ take action ให้สำหรับคุณจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะ จะเป็นอย่างไรอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ พลังงานเพิ่มเติมมนขอดูหน่อยว่านะคะ ความรู้สึกคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนคนนี้เนี่ย คนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณเนี่ยนะคะ เขา take action มาแล้ว ชาวธาตุดินเองอะ คุณรู้สึกยังไงคะ ไพ่ขึ้น Judgment นะคะ มีพลังงานสี่ไม้เท้า The Sun มีพลังงาน King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้าเนาะ คุณมองว่าตัวคุณก็จะมีความรู้สึกว่า โอเค ก็รับได้นะ คือคุณรู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่มันดี มันมีสิ่งเก่าๆในการที่จะฟื้นฟูด้วยค่ะ ในช่วงเวลานี้เนาะ อย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มีแนวทางในการที่จะมีการ เอ่อ คิดหรือว่าตัดสินใจ อืม ในเวของการที่แบบเป็นเหตุและเป็นผลนะคะ ไม่ได้แบบเหมือนใช้ emotion นำอะ เออ ประมาณนี้นะ ตัวคุณให้โอกาสเปิดโอกาสไหม คุณมองว่าเป็นการเริ่มต้นหรือเป็นโอกาสที่เขาเข้ามาแล้วมันเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานด้านบวกมากกว่า อืม positivity นะคะ เหมือนว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะเปิดใจให้คนคนนี้รู้สึกดีๆด้วยประมาณนี้นะคะ เออ ไพ่ก็จะประมาณนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วทิศทางพลังงานนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนหรือว่าเป็นไปในเวไหนเนาะ โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าทิศทาง outcome นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้นะ ระหว่างชาวธาตุดินแล้วก็คนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณนะคะ จะเป็นไปยังไงบ้างนะ โอเค ไปดูกัน ทิศทางในความสัมพันธ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ชาวธาตุดินแล้วก็คนที่เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณนะ ทิศทางเป็นยังไง ไพ่ขึ้นแปดดาบ มีกำแพงความรู้สึกเนาะ แต่ได้แชร์ริ่งอะไรกันหลายอย่างนะคะ พลังงานขึ้นเจ็ดถ้วย สามดาบขึ้นมาเนาะ เป็นพลังงานในรูปแบบที่มันมองว่า โอเค ก็ อยู่ใน อยู่ในเวของการที่จะได้มีการเปิดโอกาสแหละ แต่มันมีพลังงานการแบบ healing บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น healing ความรู้สึกนะคะ หรือว่า healing ในเรื่องของ การปลดล็อกพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้มันอยู่ในเวที่แบบ มัน มันโอเคมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมนขอดูกันหน่อยว่าพลังงานจะเป็นยังไง คือมนรู้สึกว่ามันจะได้มีการแชร์ริ่งกันแหละสุดท้ายแล้ว แล้วก็คุณอาจจะมีกำแพงมีเกณฑ์อะไรก็ว่าไป แต่ถ้าคนคนนี้เขาเข้ามาแล้วเขาแบบว่า ผ่านเกณฑ์การคัดเข้าของคุณ ผ่านเกณฑ์การ คิดการเริ่มต้นอะไรต่างๆ คือมันมีแนวทางที่จะไปอยู่ คุณก็จะเปิดใจให้ คุณไม่ได้ปิดใจขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าคุณ ใช้เวลานิดนึงอะ เออ ในการที่แบบจะเปิดใจให้กับเขาแบบเต็มที่นะคะ คือคุณรอดูว่าคนคนนี้เขาจะทำได้สำเร็จไหมกับสิ่งที่สมมติเขาบอกคุณว่า หนึ่ง สอง สาม เขาจะทำแบบนี้ได้ นะคะ เขาเข้ามาแล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้แบบนี้ ตัวคุณก็รอดูแหละ เหมือนว่ามันจะได้แชร์ริ่งเรื่องราวอะไรบางอย่างระหว่างกันและกันนะคะ แต่ตัวคุณก็ยังมีกำแพงไม่ได้แบบว่า โอ้โห แบบโอเพนแบบเปิดรับเข้ามาแบบ อย่างเต็มที่แบบสุดๆเลยประมาณนี้ ทีนี้พลังงานจะเป็นไปอย่างไรอีก พลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามีแนวโน้มนะ ที่ ที่เปิดโอกาสเปิดช้อยกันเนี่ยแหละ ก็ให้กันเป็นโอกาสเป็นช้อยเป็นทางเลือกทางความรัก แต่ถามว่าปิดโอกาสอีกฝ่ายหนึ่งไหม มนว่าไม่ ต่างคนก็ต่างให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ แต่เดี๋ยวพอถึงจุดถึงช่วงเวลามันก็โฟกัสที่กันและกันเองนั่นแหละ เออ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ ที่จะเกิดขึ้นเนาะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ จะเป็นไปใน ทิศทางไหนนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะ ก็มนจะขอดูว่าไพ่เขาอยากที่จะให้คำแนะนำอะไรเนาะกับชาวธาตุดินนะคะ มาดูซิ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุดินคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน ห้าไม้เท้า สี่ถ้วย สามถ้วยนะคะ แล้วก็มี The Strength ขึ้นมาเนาะ แล้วไพ่ก็อยากมาบอกว่า อยากให้คุณมี feeling ของการที่แบบว่าเป็น ทิศทางของความที่ พยายาม manage จัดการกับสถานการณ์ต่างๆให้ดีละกัน คือช่วงเวลานี้ถ้าใครเข้ามาถ้าคุณรู้สึกอุ๊ยไม่มั่นใจแบบอะคุณให้เป็นเพื่อนได้คือพลังงานมันเป็นเพื่อนเป็น feeling ของความรู้สึกว่าเป็นเพื่อนได้หมดเลยเป็นกัลยาณมิตรได้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้ไม่ต้องแบบว่าไปคิดมากหรือว่ากังวลใจจนแบบ เกินเกินไปเกินความรู้สึกของคุณไปนะเพราะมันมีความรู้สึกว่าตัวคุณก็ ค่อนข้างมี ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะอยู่แล้วเรื่องราวที่ต้องบริหารจัดการ เยอะมากอยู่แล้วนะคะฉะนั้นก็อยากให้อยู่ในเวของการที่แบบเราเราโอเคเรารับได้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะได้ไม่รู้สึกว่าเครียดหรือวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะประมาณนี้เนาะ อ่ะทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าอะไรโฟกัสได้ก็โฟกัสอะไรไม่โฟกัสก็ไม่เป็นไรนะคะช่วงเวลานี้เรารู้สึกว่า คุณอาจจะต้องมีการปรับลดในเรื่องราวของ เอ่ออีโก้อะไรต่างๆของตัวเราเองด้วยเพราะมันมีในเรื่องของความเป็น ตัวตนบางอย่างที่ที่แสดงออกมานะคะแล้วก็อาจจะ ค่อนข้างเป็น เรื่องยากในการที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตของเราแล้วจะให้เขาแบบเข้าใจเราได้อย่าง ได้อย่างเต็มที่นะคะก็ต้องมีการปรับ อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆบอกนี่ไม่มากแล้วเหรอประมาณนี้นะคะโอเคก็อยากให้เป็นคำแนะนำนะให้คุณมีพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกอะเออเปิดรับโอกาส เอ่อเปิดรับได้นะคะไม่ไม่ถือไม่ต้องปิดตัวนะแต่รู้สึกว่าคุณจะ ระแวดระวังจะมีความระมัดระวังตัวในเวของคุณก็ก็ทำได้ค่ะแต่ว่าให้มันอยู่ในจุดที่มันพอดีสำหรับตัวคุณแล้วกันนะเออประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าจะมีลัคนาราศีอะไรกันนะคะ ชาวมังกร ชาวพฤษภนะคะ ราศีตุล ตุลสามะแล้วก็สิงห์นะคะประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะมันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ